ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด เป็นวันออกพรรษา เป็นวันมหาปวารณา เป็นวันที่วัดไตรมิตรวิทยารามถือว่าเป็นวันตักบาตรเทโว พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดี ปรารถนาให้ญาติโยมไปตักบาตรเทโว วัดใกล้เคียงวัดที่เป็นมาตุภูมิ ถือเอาเป็นวันประเพณีตักบาตรเทโววัดไตรมิตรตรงกับวันออกพรรษา ภิกษุสงฆ์จำพรรษามา ถ้วนไตรมาสสามเดือนณวัดไตรมิตรวิทยาราม ยิ่งไปกว่านั้นเป็นวันมหาปวารณา เป็นวันที่พระสงฆ์ได้มีโอกาสทำ ปวารณากรรมแทนอุโบสถกรรม ความหมายของวันปวารณากรรมก็คือ ขออภัย ว่ากันได้ตักเตือนกันได้สอนกันได้ สังคัมพันเตปวาเรมิทิเถนวาสุตเตนวา ปริสังกายวาวทันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังปาทายะปัสสันโตปฏิกลิสามิ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ หากว่ากับผมผิดพลาด ด้วยการใดการหนึ่งก็ดี หรือพระคุณท่านเห็นก็ดีทราบก็ดีก่อให้เกิดความรังเกียจก็ดีฟังมาว่าก็ดี ขอพระคุณท่านได้บทโอกาส ตักเตือนกับผมบ้าง กับผมจะได้ มีโอกาส เป็นผู้ ถูกกล่าวตักเตือน เป็นการมอบสมบัติใหญ่ให้กับผม เขาบอกใครก็ตามถ้าหากว่าเก่งกล้าสามารถเกินเหตุ ไม่มีใครตักเตือนได้ ไม่มีใครสอนได้ต้องระวังความพินาศ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสปวารณากรรมไว้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดีสอนพระภิกษุสามเณร ว่า ท่านทั้งหลาย หากว่าไม่มีผมแล้ว ใครจะตักเตือนท่าน หาคนตักเตือนไม่ได้ เป็นจริงดังที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดีได้สอนไว้ เจ้าพระคุณสมเด็จ ก็ได้มีโอกาสนำมาตักเตือนพระภิกษุสามเณร ตักเตือนกัน รักกัน ผูกพันกัน ผู้ใหญ่ตักเตือนเด็กเด็ก บอกความที่ผู้ใหญ่อาจจะไม่เข้าใจคิดไม่ถึง เป็นการสร้างมิตรไมตรีคนเรานี่ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เท่ากับมิตรไมตรีอันนี้ บอกกันได้ สอนกันได้ ว่ากล่าวกันได้ ได้มีโอกาสว่าโอ้ สิ่งไม่ดีเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตัวไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอะไรหลากหลาย เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจน่าอนุโมทนา ครอบครัวบางครอบครัวก็เอาหลักการนี้ไปใช้ แม่สอนลูกพ่อสอนลูกพี่สอนน้อง วันหนึ่งน้องๆลูกๆอาจจะเห็นความบกพร่อง ความโมโหโทโสความ หงุดหงิดของแม่ของพ่อ ก็บอกพ่อ พ่ออย่าโมโหรุนแรง แม่อย่าหงุดหงิดบ่อย ดังนี้เป็นต้น ก็ได้มีโอกาสเข้าใจ อ๋อเป็นอย่างนี้ลูกเป็นอย่างนี้ลูก เป็นการบอกขุมทรัพย์ให้ น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาในวันนี้ วันนี้ คุณอ่อนอนงวัฒนสมบัติ นำไม่ว่าจะเป็นฟักทองก็ดีบัวหิมะก็ดี นอกจากนี้ของต่างๆกะหล่ำปี หลากหลายเยอะไปหมดเลยมาร่วมบุญดังกล่าว ขอบุญนั้นบังเกิดขึ้นกับคุณยายบังอ่อนไมตรีเวช สุภาพสตรีผู้มีบุญ ขอให้แข็งแรงสุขภาพดีดังกล่าวแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ขอให้ คุณปิยะตันนะไพบูลย์ บุรุษผู้มีความกตัญญูกตเวทีในหัวใจ เหมือนพ่อเหมือนแม่ นั่นก็คือกตัญญูเสมอ ดูแลเอาใจใส่เสมอ ได้เงินเดือนแล้วก็เอาให้พ่อให้แม่อย่างนี้เป็นประจำเสมอเสมอเสมอ รวมไปถึง ไม่ว่าจะเป็น อากูบ้าง อาอีบ้างนะทุกอย่างนี่เป็นความกตัญญูกตเวที เป็นวันเกิดของคุณสิตาสัจจริตานันท์สุภาพสตรีผู้มีความสุภาพดังกล่าวแล้วผู้หญิงพี่ผู้มีบุญขอให้ร่ำรวยขอให้มีความสุขดังกล่าว ยิ่งไปกว่านั้นวันนี้เป็นวันออก บุญ นายหมายถึงว่าตักบาตรเทโวของวัดไตรมิตรวิทยารามบริษัทจังเจริญอุตสาหกรรมจำกัดได้นำชีสเค้กมาถวาย เพื่อ ประกบกัน กับแยมก็ดี กับไส้สับปะรดก็ดีอร่อยมาก ขออนุโมทนาครอบครัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัว หัวป่าในวันนี้ คุณสมใจก็ดีคุณดวงใจก็ดีคุณนลันทรก็ดี หลายๆท่านหลายคนตั้งใจ ทำกาแฟสด ทำขนม ทำโอเลี้ยง ทำนมหวานทุกอย่างบริการญาติโยมทั้งหลายมาแล้วโอ้มีความสุข เลยไปถึงสุภาพสตรีผู้มีบุญนามว่ามานุ ทองเจริญ แม่มานุทองเจริญอุตส่าห์นำขนม ข้าวต้มโยนข้าวต้มมัดแจกญาติโยมทั้งหลาย ถวายพระภิกษุสามเณรโยมมาเต็มวัดเต็มมิตรแล้วโอ้ได้กินทุกอย่างครบถ้วนอิ่มหนำสำเร็จสำราญกลับไป เป็นข้าวต้มโยน มีข้าวต้มมัดดังกล่าวแล้ว นอกจากนี้ก็มีของเยอะแยะมากมายมีกล้วย มีอีกตั้งมากมายอนุโมทนาสาธุการกับ ตระกูลธรรมพิพิธนำกล้วยอย่างดีมาถวายดังกล่าว มอบให้พระภิกษุสามเณรปิ้งถวาย ให้พระภิกษุสามเณรและก็ให้ญาติโยมของวัดไตรมิตรวิทยารามที่มาตักบาตรได้อิ่มหนำสำราญดังกล่าวแล้ว ทัทมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ขอบุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจตักบาตรเทโวณวัดไตรมิตรวิทยาราม พร้อมกับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยม ไม่ว่ากาแฟสด ไม่ว่ากาแฟร้อนกาแฟเย็น ทุกสิ่งทุกอย่างข้าวต้ม นอกจากนี้ข้าวต้มมัด นำมาจากบ้านฉางโน้นของอร่อยมากมายกายกอง และมีน้ำใจ จาก ป้าคณพร เหลืองทองคำดังกล่าว ขอให้บุคคลเหล่านี้ ร่ำรวยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เงินทองไหลมานะชาลีตี